พระคริสตธรรมล้านนา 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 พระคริสตธรรมล้านนา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่พระคริสตธรรมล้านนานะครับ ผมชื่อนายประเสริฐนะครับ อันนี้ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักกับพระคริสตธรรมล้านนานะครับ เมื่อมาเรียนพระคริสตธรรมล้านนานะครับ เราก็จะได้รับความรู้มากมายนะครับ ทั้งจะเป็นความรู้ด้านพระคัมภีร์หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องทั่วไป อาจจะมีหลายอย่างนะครับที่เราสามารถที่จะเรียนรู้จากพระคริสตธรรมล้านนานี้ได้ แล้วก็มีเพื่อนๆอีกมากมายที่เราสามารถสร้างความสัมพันธ์กับเขา แล้วก็เราสามารถที่จะเป็นเพื่อนที่ดีกับเขา แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้อีกมากมายนะครับ แล้วก็เมื่อมาเรียนที่นี่เราก็จะรู้สึกว่าเป็นกันเองเหมือนครอบครัวเดียวกัน แล้วก็จะมีความสุขไปกับการเรียนที่นี่นะครับ แล้วก็สนุกกับการเรียนพระวจนะคำของพระเจ้านะครับ พร้อมแล้วเราไปชมกันเลยครับ
พระคริสตธรรมล้านนาจัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อผลิตผู้นำสู่คริสตจักรและองค์กรคริสเตียนอย่างมีประสิทธิภาพ โดยพระคริสตธรรมล้านนาจะช่วยเตรียมความพร้อมให้กับผู้ที่ถวายตัวรับใช้พระเจ้า โดยการศึกษาพระคัมภีร์อย่างเข้มข้น พร้อมฝึกปฏิบัติรับใช้จริงในคริสตจักร นอกจากนี้ทางพระคริสตธรรมล้านนาได้เตรียมความพร้อมด้านวิชาชีพ โดยเปิดโอกาสให้ผู้ที่ศึกษาพระคัมภีร์สามารถศึกษาในมหาวิทยาลัยของรัฐภาคพิเศษควบคู่กับการเรียนพระคัมภีร์ เรามุ่งเน้นที่จะสร้างทัศนคติ ค่านิยม และขยายโลกทัศน์คริสเตียนที่ถูกต้องออกสู่โลกภายนอกโดยการประกาศ และการสร้างผู้นำ
ก็นะครับมาเรียนที่นี่สนุกมากเลยครับผมเป็นอะไรที่ดีสุดยอดมากเลยครับ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาเรียนด้วยกันนะครับ เชิญมาเยอะๆกันนะครับ
พระคริสตธรรมล้านนา มีเป้าหมายที่จะพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาในด้านต่างๆ เราช่วยคุณที่จะเรียนรู้แนวทางในการดำเนินชีวิตที่เติบโตขึ้นอย่างสมบูรณ์ ชีวิตและจิตใจของคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ เรามาเพื่อร่วมกันรับใช้ แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยัง
เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมหวังว่า ทุกคนจะได้รู้จักพระคริสตธรรมล้านนากันมากขึ้นผ่านวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ
พระคริสตธรรมล้านนา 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 พระคริสตธรรมล้านนา